ดูมวยซุ่มนะครับ มวยซุ่ม ไออะไรนะ เจ้าพุทโธคูอ่างเหรอ
โอ้โหครูอ่าน
นกเป็นนกฝึกต่อนะครับ
5-6ครับ
หกคำ ไปต่อว่าหลบแล้วทีนี้ต่อแล้วขึ้นละไม่มีหลบแล้วว่าลุง
ยังไม่รู้
ได้เฉลยมาอีกตัวนะครับ ขึ้นแล้วเอาไปต่อไม่มีหลบนะครับ เดี๋ยวจดให้ดู แกไปซุกไว้ ขันทั้งวันนะครับ เจ้าพุทโธชัดๆเลยนกตัวนี้ ไม่ถูกไม่ถูก
โชว์เลย
เอาขยับตัวอาวหลิวมาคูก็ได้
เจ้าพุทโธของแท้
เจ้าพุทโธแท้แน่นอน กุกเดียวเลยลุง
กุกเดียว
เสียงใหญ่ กลางปีนใหญ่แต่มันเรียกเจ้าพุทโธชัดมากนะครับ ใครสนใจ เอาไว้ไปฟัง เน้นฟังอะเนาะ
ตัวไหนมาใส่
ตัวไหนก็ได้จับ นกมาจดก็ได้นู่นนะ ไวดี รีบไปธุระ <laughs> นุ่นเฉลย แกต่อมาก็รวมไว้งั้นเดี๋ยวก็ปล่อยนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อย ตัวไหนไม่ชอบแกก็ปล่อย โอ้คูอ่างนี่หลายคำนะครับ 5-6 คำแล้วแต่ยกนะครับ ขันทั้งวันเลยไหมลุง ตอนเนี้ย
ขันปากเบาดีขันทั้งวัน
ไม่มีหลบละ ใจดีละ รอบแรกเอาไปต่อหลบ <laughs>
นึกว่าจะไม่เอาไหม
เอาครูบ่ครูดี 1 2 3 4 5มันถึง6แล้วลุงเนาะ
คำ
เรียกเจ้าพุทโธนะครับเนี่ยขนาดครูยังออกสำเนียงเจ้าพุทโธเลย เอาถอยมันหน่อย 1 2 3
เป็นทุกยกเหมือนกันนะ
อ่างทุกยกนะครับ
บางทีถึง7นึกว่า
7 ถึง 7เลยเอาห่างๆนี้ได้ลง จวดดี นะครับ ขึ้นดีละนะครับ ว่าหลบไปติดนกมาแล้วหลบรอบแรก 1 2 3ตั้งแต่ 3 5 7นะครับ
3ขึ้น3ขึ้น
มันอ่างทุกยกอ่างเรื่อยๆนะครับ นกกี่ปีลุงตัวเนี้ย
นก2 ปีตอนนี้นกยังไม่จัดเท่าไหร่
2 ปีนะครับ ยังไม่เก่ง แต่เรียกเจ้าพุทโธใครอยากได้ไปฟัง
จะขยันต่อหน่อย จะขยันเอา
มันเรียกเจ้าพุทโธเลยนะครับ นกตัวนี้ มีคลิปอยู่นะลุงเนาะ
ชัดเจนชัดเจนเลยทุกคำนะ
ชัดเจนรับประกันเลยเนาะ เจ้าพุทโธแท้นะครับ
โอ้ไม่มีหลุด
ใครสนใจนะครับ เจ้าพุทโธแท้ เอามาจดอีกสักรอบนึงสิลุง มันคูดีเนาะ จดคูดีนกตัวเนี้ย
โอ้สู้นกดีครับ
สู้นกดีมาก วันนั้นมันตื่นอะไร ตื่นนกป่าดิ้นหรือเปล่า มันติดตัวแรกอะเนาะ
เข้าร่วมต้นปุ๊บครูเลยละ
ใครอยากได้ไปลากฝึกนี่ใจเย็นๆฝึกเก่งเลยครับ แต่เน้นไปฟังดีกว่า เสียดายของถ้าว่ามันโดนเหยี่ยวอะ เกียร์ไปซุกไว้นะ คูบ่ เอาถอยมันสักหน่อย คู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่างทุกยกจริง โอ้โดดใส่เลยหนึ่ง
โดดใส่เลยแล้วดูจะ
ดู
ได้
หางยังไม่สวยนกยังไม่ เก๋าดี
นักยัง
แต่จดคูดี
ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
นก2 ปีนะครับ เจ้าพุทโธคูอ่างกุกเดียวล้นๆเลยใช่ไหม ไม่มี2แกมนะ โอเค
เดี๋ยวล้วน
กุกเดียวเดี๋ยวเอาลงมาชมลายดูตรงนี้ก็ได้ลายเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดู นี่ครับ หัวก็มีเปิกๆนิดนึง ไปสู้รบมา <laughs> พระเดียดแกก็ไม่แซมนะบางที ลุงเดี๋ยว นู่นแกไปจดไอหลิวตันไอหลิวตันก็คูดินกต่ออาชีพนะครับใครสนใจลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับก็ทักมาโทรมานะครับ นู่นครับแก่คูดี นู่นครับหลิวตัน นกต่ออาชีพ เสียงเล็กไปหากลาง นู่นนะครับกงแกว่งแกว่งมันก็ขัน นี่ครับเอาละ เอาเรียกให้ฟังหน่อยดิ เจ้าพุทโธมีคารมบ่ลุง ดูนะมันจะเรียกให้ฟังไหม เนี่ย เผื่อๆมีหนุนอ่างโชว์อีกนะ นู่นหลิวตันจะถ่ายตัวไหนดี เนี่ยครับเจ้าพุทโธเดี๋ยวขันไปชัดกว่านี้ เนี่ยครับ เจ้าพุทโธแท้ ใครสนใจรีบโทรนะครับมีนานๆจะเจอนะครับ แกก็สรรหาจริงๆ เนี่ยครับ เรียกใส่กันแล้วไงดิว เนี่ยครับเจ้าพุทโธ เจ๊กหัวโตเจ้าพุทโธ เนี่ยครับ ดอกบอกดูเอาว่างั้น ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โอ้สุดยอดเจ้าพุทโธคู่อ้างด้วยนะครับ จัดทั้งวันจริงๆนะครับหางไม่สวยอย่างนี้นะครับนกสายภูเขา เอาไปฟัง เอาไปลาก เดี๋ยวก็เก่ง เริ่มเก่งแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ติดนกไม่หลบละ เอาลงมาจดให้ชมอีกสักรอบหนึ่ง ติดนกไม่หลบแล้วนะล่าสุดเนี่ย อ่ะ จด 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 เอานก ลง ลง อ่ะ อีกสักยกหนึ่งสิ อ่างไหม อ่างชัดเจนไหม อ่ะ ดิ้น ดิ้น แต่แม่งคูดีไว้ไอ้ห่านี่ <laughs> อ่ะ ดู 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 ดูมันจะคู เสียงใหญ่นะ สอง สาม สี่ อ่างเรื่อยๆ อ่างอาชีพอยู่นะครับ ตัวนี้ อ่างทุกยก ดู ดู เอาจะขึ้นอีก อ่างไหม เออ สอง สาม โดดลงมา ไม่โดดเว้ย เป็นนกแก่คูเนาะลุงเนาะ
ทุกยกแก่คู
แก่คู นกป่าเข้าเป็นไง
ค่อยโยนอะไรตัวเนี้ย
เหรอ เรียกกะคูอย่างเดียว
เรียกคู
นกป่าบินผ่านหัวนี่มันคูเลยวะ
เขารวมต้นจะคูเลย
เออ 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 เดี๋ยวผมจัดไปไม่แน่นะครับ ตัวนี้ผมไปเล่นเอง ถ้าไม่มี FC สนใจ อ่ะ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ของดีมีน้อย นู่นเฉลยเต็มกรง
โอ้ เฉลยปล่อยไปก็มี
เดี๋ยวก็ปล่อยนะ <laughs> เดี๋ยวก็ปล่อย อ้าว โอเคครับ